ไม่น่าเชื่อเลยว่าของเล็กๆแค่เนี้ย จะช่วยเราได้ขนาดเนี้ย ผมเคยใช้กล้องตัวนี้มานานมาก มันอยู่กับผมตอนที่ออกถ่ายคลิปลงโซเชียล บอกได้เลยว่าอยู่ทุกการเดินทาง ไว้ถ่ายวิว ถ่ายคน ถ่ายชีวิตจริงๆ ตั้งกล้องกลางสายฝน ใส่เบ็ดตอนกลางคืน จับปลาค่อน ตั้งกล้องดูปลากระโดดลงหลุม เก็บทุกช็อตและเอามาตัดต่อเป็นเรื่องราว หรือแม้กระทั่งใช้ทำหนังเรื่องแรกที่ฉายในโรงด้วย เพราะมันเคยเอาอยู่ในทุกสถานการณ์ จนบางครั้งผมลืมคิดไปว่ามันก็เป็นแค่กล้องตัวเล็กๆตัวหนึ่ง พอเครื่องเริ่มร้อน ผมก็จุ่มน้ำแบบเคยชิน ไม่ได้ใส่อุปกรณ์เสริม ไม่มีเคสกันน้ำ เพราะเคยทำแบบนี้มาตลอด แล้วมันไม่เคยพัง สุดท้ายน้ำเข้า แล้วมันก็ดับไปเลย กล้องตัวเก่งที่อยู่กับผมมาทุกเส้นทางก็จากไป ถึงแม้วันนี้จะมีอุปกรณ์ใหม่ๆ ออกมาไม่หยุด บางตัวดีกว่าเดิมเยอะ ใช้ง่ายกว่าเดิมอีก แต่ทุกครั้งที่ผมหยิบกล้องตัวนี้ขึ้นมาดู มันยังมีอะไรบางอย่างที่หิวใจทุกครั้ง เพราะตอนนั้นมันคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเรา มันเคยพาเราผ่านอะไรมาเยอะกว่าที่ใครจะรู้ แค่เห็นมันก็เหมือนย้อนกลับไปในช่วงที่เราเต็มที่กับมันจริงๆ สุดท้ายต่อให้วันนี้จะมีของที่ดีกว่า แต่ณช่วงเวลานั้นน่ะ เรารู้เลยว่า เนี่ยคือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วจริงๆ